ปลาแดดเดียวแม่มณี สูตรต้นตำรับ กรอบยันหาง สั่งได้แล้ววันนี้ตามลิงก์ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ จากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่มาเยือนประเทศไทย เรื่องราวที่จะทำให้มองเห็นเสน่ห์ของเมืองไทยในมุมที่คุณอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนจากทั่วโลกเนี่ยถึงหลงรักประเทศไทย วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ฟังไปฟังเรื่องราวเหล่านั้นกันค่ะมากันที่คลิปแรกนะคะ เป็นคลิปที่หยิบเอามาจากบน TikTok ของผู้ใช้งานที่มีชื่อว่า Travel Be Free No Nonsense นะคะ นักท่องเที่ยวสาวต่างชาติ ชาว ยู เค ที่เธอนั้นก็ตัดสินใจเดินทางนะคะ ออกจาก ยู เค เข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ กับแฟนของเธอ คลิปนี้เนี่ยนะคะ สาวคนนี้เธอก็ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกของเธอนะคะ หลังจากที่เธอนั้นอยู่ในเมืองไทยมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ โดยเธอก็ได้เกริ่นเอาไว้นะคะว่าเธอเชื่อว่านี่คือเหตุผลที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ยจำนวนมากรักคนไทยรักประเทศไทยค่ะ แต่เพราะอะไรนั้นเรามาฟังกันค่ะ เปิดคลิปมานะคะ เธอคนนี้ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เธอชอบเกี่ยวกับการอยู่ในประเทศไทยนะคะ เธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดนะคะ ที่เธอเนี่ยตัดสินใจย้ายมาที่นี่นะคะ นั่นก็คือผู้คนพวกเขาเนี่ยใจดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีความรักเผื่อแผ่ให้กับทุกๆคน ไม่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ เพียงแค่การที่พวกเขานั้นมีเมตตา นั่นก็ไม่ได้แปลว่าจะมาทำกิริยาหยาบคายกับพวกเขาได้ ก่อนที่เธอเนี่ยจะหันมาสนใจกับข้าวผัดตรงหน้านะคะ ที่เธอเพิ่งจะสั่งมา เธอเล่าว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะสั่งข้าวจานนี้มา ร้านใจดีมากๆ มีน้ำซุปมาให้เธอด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ ซึ่งเธอบอกว่ารสชาติน้ำซุปชามนั้นอร่อยมากๆนะคะ เธอถามกับพนักงานว่าน้ำซุปที่เสิร์ฟเพิ่มมาเนี่ยนอกเหนือจากข้าวที่เธอสั่ง เธอจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเติมไหม ก็ได้คำตอบนะคะว่าไม่คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มสำหรับน้ำซุปชามนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นน้ำซุปที่ชามใหญ่มากๆค่ะ สาวคนนี้เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ที่เธอนั้นได้เจอแต่ผู้คนที่ใจดี การที่ได้เจอคนดีๆ และการที่ได้เจอคนดีๆ สังคมดีๆเนี่ยก็ทำให้ตัวเธอเองเนี่ยติดนิสัยที่เริ่มทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้นนะคะ แล้วเธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่เธอนั้นเนี่ยสามารถเรียนรู้ที่จะรับสิ่งดีๆจากผู้คนนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องคืนกลับให้ตลอดเวลานะคะ เธอบอกว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่คืน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆ ทำให้เธอเนี่ยมองว่าคนไทยนะคะ เป็นคนที่น่าเหลือเชื่อที่สุดค่ะ คลิปนี้เองนะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเอาไว้ แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นบางความคิดเห็นนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นตัวอย่างค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ก็เข้ามาบอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณ คนไทยใจดี รักและดูแลอย่างแท้จริง และยอมรับทุกคนอย่างแน่นอน ฉันรักพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาค่ะเข้ามาบอกว่าฉันไปมาหลายประเทศ แต่ว่าคนไทยเนี่ยดีที่สุดจริงๆ ถัดมาค่ะบอกว่าฉันรักประเทศไทย และคนไทย ฉันอยู่ที่นี่มาสามเดือนสำหรับฉันแล้ว ถือว่าเป็นความมีเมตตาที่มีต่อลูกสาวของฉัน ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าขอให้มีความสุขบนผืนแผ่นดินไทยของเรานะครับ ขอบคุณมากครับและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่เข้ามาบอกว่าฉันชอบที่คนไทยชอบช่วยเหลือ เมื่อคุณมีปัญหาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุในที่สาธารณะ จะไม่มีภาพของคนรอบๆที่ยืนนิ่ง และไม่เข้ามาช่วยเหลือเลย ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะเข้ามาบอกว่าเราเคารพทุกคนทุกเชื้อชาติ เพราะว่าคุณคือเพื่อนมนุษย์ เมื่อคุณเคารพเรา คุณก็จะได้รับความรัก และน้ำใจที่อบอุ่นอย่างจริงใจจากคนไทย ดีใจที่คุณมีความสุขที่นี่ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ มาต่อกันที่คลิปต่อมาค่ะ เป็นคลิปจาก TikTok เช่นกันนะคะ โพสต์โดยผู้ใช้งาน Luis Solo Travel นะคะ นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติที่เธอนั้นก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ บ่อยมากๆ โดยในครั้งแรกที่เธอเดินทางเข้ามาเที่ยวนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ย เธอก็เดินทางมาด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกดดันต่างๆนะคะ ตัวเธอนั้นก็เลยหอบตัวเองเนี่ยมาพักฮิวใจที่เมืองไทย ปรากฏว่าประเทศไทยบ้านเราเนี่ยช่วยเธอฮิวสภาพจิตใจได้จริงๆนะคะ จากที่มาด้วยสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เนี่ย เธอเดินทางกลับบ้านไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย สาวคนนี้นะคะ เธอก็เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนคล้ายกับว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของเธอไปแล้วนะคะ คลิปนี้เอง เธอก็มาแชร์ประสบการณ์ของเธอนะคะ สี่เดือนต่อมา หลังจากที่เดินทางกลับไปบ้านเกิดนะคะ เธอบอกว่ามันเป็นอย่างที่ใครหลายๆคนเนี่ยบอกไว้ว่าประเทศไทยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้ โดยในคลิปนะคะ เธอก็เล่าว่าหากว่าจะมีสถานที่ในโลกใบนี้นะคะ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ที่นั่นเนี่ยจะต้องเป็นประเทศไทยอย่างแน่นอน และสำหรับเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นประเทศไทยตลอดไปนะคะ ถ้าถามเธอว่าการเดินทางมาที่นี่ของเธอนั้นเธอต้องการอะไรจากเมืองไทยนะคะ เธอบอกว่าไม่ใช่อาหารไม่ใช่ชายหาดแต่ว่าเป็นผู้คนที่นี่ค่ะ เธอบอกว่าแค่คุณเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยคุณก็จะได้พบเจอกับผู้คนที่มีแต่รอยยิ้มให้กันนะคะ ผู้คนที่ใจดี ซึ่งมันก็เหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างรอบๆตัวนะคะ เป็นพลังงานบวก ไม่มีที่ไหนที่เหมือนประเทศไทยและที่นี่จะเปลี่ยนแปลงคุณ คุณจะรู้สึกได้เมื่อคุณเนี่ยเดินทางกลับไปยังประเทศของคุณ ว่าตัวคุณนั้นเปลี่ยนเป็นคนที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง และที่นี่การเดินทางไปรอบๆเมืองนั้นก็ปลอดภัย สงบ แล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดเท่าที่เธอเนี่ยเคยได้รับมาอีกด้วยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะคะ แต่เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยสามารถสัมผัสได้นะคะ ถึงความที่เธอเนี่ยชื่นชอบในประเทศไทยมากๆ แล้วก็รักในคนไทยนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้ว ได้รับความรู้สึกหลังจากที่เธอเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ ความอบอุ่นกลับไปนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาลองส่องคอมเมนต์กันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะก็เข้ามาบอกว่าขอบคุณนะคะ หวังว่าคุณจะสนุกและมีความสุขที่ได้พักอยู่ในประเทศไทย และหวังว่าคุณจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายในประเทศไทยแล้ว หลังจากที่คุณกลับไปเนี่ยคุณจะต้องคิดถึงประเทศไทยมากๆ โปรดวางแผนสำหรับทริปหน้าเอาไว้ด้วย คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าประเทศไทยยินดีต้อนรับคุณเสมอ และหวังว่าคุณจะกลับมาอีกครั้ง อีกคอมเมนต์นึงค่ะเข้ามาบอกว่าว้าวดีใจที่คุณรักประเทศไทย ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะคะ และปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าการที่ทุกคนยิ้มเป็นเรื่องปกติมากๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าอาจจะไม่ปกติในสแกนดิเนเวีย ขอให้สนุกนะ และนี่ก็เป็นความ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันเสมอมานะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ก็ขอปิดท้ายคลิปกันไปด้วยข้อความนี้ค่ะ จังหวะชีวิตมันก็เหมือนกับเสียงดนตรีค่ะบางช่วงเร็ว บางช่วงช้า บางช่วงเงียบจนเหมือนว่างเปล่า แต่ทั้งหมดก็รวมกันเป็นบทเพลงที่สวยงามของเราเอง ปรัชญาชีวิตของจังหวะชีวิต คือการยอมรับว่าแต่ละช่วงมีหน้าที่ของมัน วันที่ช้าเหมาะกับการพักและเรียนรู้ วันที่เร็ว คือเวลาของโอกาสและความท้าทาย วันที่เงียบ คือการให้เราได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่าตีค่าตัวเองจากช่วงเวลาเพียงตอนใดตอนหนึ่ง เพราะว่าทุกจังหวะรวมกันแล้วก็คือเรื่องราวของคุณ ไม่มีใครเลียนแบบได้ ก็ฝากเป็นกำลังใจไว้ว่า ถ้าวันนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดี ก็ไม่ได้หมายความว่าเพลงชีวิตของคุณจะไม่ไพเราะ เพราะว่าท่อนต่อไปอาจเป็นท่อนที่ทำให้ทุกคนอยากฟังจนจบก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ